โอ้ตัวนี้ลายสวยมากเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย โอ้ อันนี้ถูกใจโดนใจมากสวยมากเลย โว้พระเจ้า ปลาสวยมากตู้นี้ตั้งแต่ผมเดินมาผมเพิ่งเห็นในลายถูกใจมาก โทษนะครับนี่เขาเรียกว่าน้องน้องน้องชื่ออะไรครับเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
สายพันธุ์คือปอมปาดัวค่ะ ชื่อ หลักๆของเขาตัวนี้เป็น White Pigeon ค่ะ
White Pigeon เหรอฮะ Pompadour White Pigeon เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วน้องสินสอดน้องเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวละ 1,500 บาทค่ะ
ตัวละ1,500 บาทเหรอครับ ร้านนี้มีแต่ปอมปาดัวล้วนๆเลยเหรอครับผมเท่าที่ผมดูโอ้ผมสนใจมากเลยขออนุญาตนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้อะฮะ
ตัวนี้เป็นสาย turquoise ค่ะ
ใส turquoise เหรอครับ
สาย turquoise ใช
สาย turquoise อ๋อ
่
โอ้ร้านนี้มีแต่ปอมปาดัวทั้งหมดเลยนะครับ แล้วอย่างนี้อะฮะสินสอดน้องเท่าไหร่ครับ
1,500 บาทเหมือนกันค่ะ
อ๋อเท่าอ๋อ1,500 บาทเหมือนกันนะครับ โว้สีน้ำเงินนี้ก็สวยสีน้ำเงินนี่เขาเรียกอะไรครับ
Blue Diamond ค่ะ
Blue Diamond นะฮะ แล้ว สายพันธุ์ไหนที่แบบว่ามีคนมาขอน้องไปเยอะที่สุดฮะ
อืเยอะที่สุดเหรอคะ อาจจะเป็นพวกกลุ่มจุดอะค่ะ เหมือนตัวนั้นที่ติดจองไปแล้ว
คุณจุด อ๋อนี่มีปลาที่ติดจองด้วย โอ้ติดจองน้องน้องนี่คือสายพันธุ์blue turquoise ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ตัวนี้เป็น leopard ค่ะ
red pearl เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อตัวสีแดงนี่ใช่ไหมฮะที่มีจองแล้วอ๋อนี่นะเดี๋ยวหาว่าไม่แน่จริงนี่น้อง
ใช่ค่ะ
ขยายชัดๆติดจองรอส่ง ธรรมดาที่ไหน อย่างนี้ที่พอจะบอกได้ไหมฮะว่าน้องติดจองนี่สินสอดน้องเท่าไหร่ครับเนี่ยถึงต้องใช้คำว่าจองเนี่ยฮะ
1,500เหมือนกัน
อ๋อ1,500เหมือนกันเหรอฮะ
ใช่
อ๋อคือราคาเท่าไหร่ก็คือสามารถจองได้เหรอครับผม
ก็จริงๆของเราค่าตัวน่ะตามขนาดไซส์เป็นหลักค่ะอย่างที่ดูๆกันคือ5 นิ้ว
5 นิ้ว
ค่ะใช่5 นิ้วที่ร้านก็ราคาพอๆกันทั้งหมดค่ะ1,500
อ๋อ1,500นะครับอ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าสนใจนี่ร้านชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
JJ Discus ค่ะ
JJ Discus เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เห็นนะฮะตอนตั้งอยู่ที่ซอย
B21 ซอย3
ที่ไหนนะ
B21 ซอย3
E2 E21 B21 ซอย3นะครับผมใครสนใจปอมปาดัวนะครับมาที่ร้าน
B JJ Discus
JJ Discus นะครับ JJ Discus นะครับ